สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องดรยานะครับแล้วก็ในที่สุดผมก็สุ่มได้ด่าน
ला बिग्ले कहाँ भाइ?
Sanhok สักที
यसो कल गर्नु
It is
นะครับในโหมด
नम्बर पनि नोट
showtime.
UR หรือโหมด
गर्नु पर्ला।
Ultimate Royal Rank เรานะครับก็ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม pubgmobile บนเว็บเข้าไวมาก มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คนะครับแถม Richman Coin ด้วยนะไว้เป็นส่วนลด แล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือนของทาง Richman Shop นะครับใครอยากเติมเกมแล้วก็สามารถเติมกับทาง Richman Shop ได้แล้วก็อีกอย่างนึงคือเติมเกมราคาถูกเลยที่วันนี้ Richman Shop ผมบอกเลยด่านนี้สุ่ม
अस्ति भेटौँ भन्दै थियो, अस्ति मैले भन्थेँ नि भेटौँ भनेर,
ยากมากๆนะ ครับยากกว่าด่านมิลา ไมอีก
दिउँसो भेटौँ भन्दै थियो।
ไม่รู้ว่าทุกคนจะสุ่มได้หรือเปล่าแต่ผมเนี่ยสุ่ม
त्यति बेलाखेरि अलिकति काम थियो क्या मेरो यहाँ,
โอกาสเจอน่าจะแบบ100เกมไปเจอสัก 2เกมได้มั้ง
अनि जान पाएन,
หรือไม่ก็ 100เกมเจอสัก10ตา
इभेन्टहरू भएर 3 दिन लगातार
<coughs> คือมันน้อยมากๆจริงนะทุกคน
पड्काउँदा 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 वाक्कै लाग्दैन तपाईँलाई?
skin เพื่อนอันนี้คือผมไม่ได้โหลดชุดแน่เลยคน แรกนะครับ
पड्काउँदा पड्काउँदा वाक्क लाग्दैन?
ส่วนคนที่2นี้น่าจะโหลดไม่เต็ม
अनि मेरो गर्लफ्रेन्ड यहाँ छैन नि त भाइ,
เหมือนมัน ขาดๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ
पड्काउँदा पड्काउँदा मका लाग्छ।
โอเคมาทุกคน เดี๋ยวเราลงไหนกันดีในด่าน Sanhok
बेला बेलामा आउँछ, त्यति बेला मात्र हो, मेरो गर्लफ्रेन्डलाई उतै आउँदो रहेछ।
Boot Camp หรอถ้า Boot Camp ไม่น่ารอดแน่ เลยเอาตรง
आएको थियो।
ลงไหนดีเนาะเพื่อจะลงไหนอะลงบูธหรอไม่เอาดีกว่านะทุก
के गर्छन् तपाईँ गर्लफ्रेन्डले?
คน
के होइन, टेलर खोलेर बसेको।
ลงบูธผมว่าผมแตกนะแล้วผมลง พาราไดซ์ดีกว่าพาราไดซ์ไม่ได้ลงมาเป็นปีละ
त्यहीसँग के गर्ने फिक्स?
अहिलेसम्म त त्यही सोचिरह,
เผลอๆน่าจะ 2-3 ปีแล้วตั้งแต่ ไม่ได้เล่นด่าน
भोलि बिहान भोलि गएर के हुन्छ।
Sanhok เลยนะเปลี่ยนที่ลงบ้างนะทุกคนเผื่ออะไรจะดีขึ้นนะครับโอเคก็เหมือนกับการที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตนี่แหละทุกคนอยู่ที่เดิมมันไม่ดีเราก็ทำอย่างอื่นบ้างนะ ครับ
मेरो गाउँको गर्लफ्रेन्ड थियो कि भाइ, यस्तो दामी थियो, मैले त्यसलाई हात पनि लगाएको थिएन यार,
ชีวิตเรา ต้อง เปลี่ยน แบบบ้างนะครับจะได้ดีขึ้นนะ
Danger ahead.
त्यस्तो लोयल थियो क्या म त्यसको लागि,
โหแล้วคนลง โคตรเยอะ
कोही केटीले पनि बोल्थेन म।
ผมลงชั้น2เลย ก็แล้วกันนะครับ
फर्स्ट लभ होला नि त।
फर्स्ट हो गाउँकै हो बुझ न,
โอ้โห เปิดมาเจอ2คู่หูเลยนี่หว่า
उसको पनि फर्स्ट हो, मेरो पनि फर्स्ट हो क्या, बुझ न।
เดี๋ยวผมดักก่อนนะ รอเขาวิ่งมานะ
Help!
ได้เอง
Watch out!
โอเค
एको भाइकै नाकको मुनिबाट हाने हो मलाई,
วิ่งไม่เฉย นะ
तल भाग्नु होइन भाइ, म त नखेल्ने अब भयो,
แต่คงต้องดักก่อนนะเพราะคนลงเยอะมากโอ้โหเสียงทั่วทิศเลย
खेल्न हो र के यस्तो जाबेरी मरेर नि।
पनौती लागेको छ गेममा। म त तिमी मैले नट फिनिस हान्न लाग्छ म त त्यहीँनिर मुखमा मलाई नट फिनिस हानिदिएको यार।
एमो सकियो क्या त्यहाँ, त्यहाँ फेरि फर्किराख्नु कस्तो कस्तो लाग्यो। उयो जाने फेरि। तपाईँले आज छतमै बसिरहेको छ कसले भन्यो अनि?
म तिमीले हानेकोतिर हान्दा त के
M24 पड्काउँछ त पछाडिबाट।
भाइ, अब म फिल्म हेर्दै बस्छु अब।
คงต้องดักยาวเลยนะครับ
4-5 दिन गेम नखेलौँ क्या त लास्ट यार, म पनि त्यसै 4-5 दिन गेम नखेलौँ जस्तो लागिरहेको
ใครจะ เย็นกว่า เกมนี้ชนะนะ หลังๆถ้าวิ่งใส่ไม่ค่อยรอดเลยนะ
ओरनमा त पड्केन त।
PUBG เนี่ย
छ।
ผม ดักได้ดักดีกว่าแต่เสียงเพื่อนดังจัดเลย
आउँदासम्म नहानौँ भनेर आउँछ।
इयरफोन आइहाल्छ अब एक हप्तामा।
ขนาดเพื่อนแตกไปแล้วเพื่อนยังพูดเลยเนี่ย น่าจะมาเป็น
कहाँ गयो?
ตี้เขาแน่เลย
यहाँ थियो यार फुट।
รถก่อนเลยนะ <laughs> โคตรดังเลย พวกนี้พูดกัน ข้างหลังตัวหนึ่งเหรอ
पछाडि पनि हान्नु क्या?
เดี๋ยวเราเขาวิ่งเก็บของนะ
यो साउन्ड बढी खर्च भनेको इयरफोन हेडफोनहरूमा हुन्छ क्या माया।
जब 2100 कि 2200मा ल्याएँ, भरे ल्याइदिएछ।
ซ้ำก่อนนะ ผมว่าต้องเอาตี้แน่ละ
10 पछि ल्याइदिएको थिएँ। अहिले त खेल्न पनि दिँदैन। उही कतिजना एनिमी आयो? तिनजना आयो त। डिभेस हान्यो त यार।
โซนหน้าต่อนะครับ
तिमीलाई हेल्थ बारेमा थाहा छ?
कहाँ छ? यसले कहाँकोले हान्यो?
ข้างบนเหรอ โอ้โห
झन्डैले हग्यो दाइ।
อันตรายจัด โอ้โหผม ขึ้นไม่น่าได้นะทุกคน ผมว่าโดนดักปาดแน่เลย โอ้โห แป๊บนึงนะ หามุมปลานะ ผมหามุมปลาเนตก่อนนะ น่าอยู่มุมขวานี้เนี่ย โอเค น็อกหนึ่งนะครับ
आम्मामा।
यतिको जान्छ क्या दाइ कहिले काहीँ।
ओइ। दुईजनाले गोली नचलाएर मरेर।
โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เพื่อนเขา
त्यसलाई भन्छ दाइ अलि टेक्निक लगाएको भन्छ क्या दाइ।
ปาไปจุดเดิมก็แล้วกันนะ
अब त सर्टगन बोक्दिनँ यार, त्यो चल्दैन, मैले थाहा पाइसकेँ मेरो हातबाट।
โอเคเรียบร้อยนะ
ढुकेर चल्यो हो।
अँ, मैले खास गरी यसलाई नक फिनिस
सर्टगनको लागि सेन्सी कम गर्नुपर्छ नि, थाहा छ नि।
साह्रै धेरै हाल्यो भने पो राम्रो जान्छ त्यस्तो
โอ้โห เกือบ
पछाडि लाग्छ।
โดนปิดเกมแล้ว
हाई सेन्सी मनपर्छ तिमीलाई?
अँ,
ต้องเล่นว่ะทุกคน
फुल हो पुरै चार
मेरो हातबाट अब।
ผมว่านะ
चार सबै 400 हो स्कोप स्कोपदेखि लिएर सबै।
होइन, क्र्याकको चाहिँ 200 छ, यसको चाहिँ 2.5। अरू चाहिँ 400।
โอเค
हल्लिन्न यो फोन अति हल्लिन्छ भन्ने।
โอ้โห โหมดเฉยพาราไดซ์
अह,
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เล่นโหมด UR และเคลียร์ในพาราไดซ์ได้ นะ
यता पछाडि पनि थियो कि एनिमी, कहाँ गयो?
โอ้โห ทุกคน คือผมรอมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ไม่มีใครผ่านมาเลยว่าจะดักคนเอารถซะหน่อย ไม่มีจริงเหรอ ผมรอจนเพื่อนผมแตกหมดแล้วเนี่ย ไอ้ที่มันลงอยู่ในบูทแคมป์นะครับ ไปหมดเลย ตอนนี้ ผมว่าผมคงต้องไปแล้วนะทุกคน ไม่ไหวละ ใจผมมันร้อนแล้วแหละตอนนี้ โอ้โหแล้วใครมาขับรถตรงนี้เนี่ย แล้วผมเปิดจุดแล้วด้วยไง เราก็รีบจัดเลยปะ ต้องเล่นเลยนะครับ งั้นผมล่วงแน่ น่าจะหลังต้นไม้นะครับ แล้วเสียงรถบักกี้ขวาชิบหายแล้ว โอ้โห บังคับเล่นจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมปั๊มยาผิดโอ้โหทันไหมเนี่ย เวละ โอ้โหเกือบ โหนี่คือกะจะให้เป็นไฮไลท์แหละกลัวเหมือนมันไม่ตื่นเต้นเหรอฮัลโหล โคตรอันตรายเลย เดี๋ยวต้องสโมกรถก่อนนะครับต้องเอารถออกอ่ะ รู้มากอีก ไอ้พวกนี้มันรู้เยอะนะทุกคน ต้องหารถตัวบนนะ นี่ไงผมเจอแล้ว ปั๊มยาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปนะครับ โอกาสสุดท้ายละลาดเชน โอเคปะ ถ้าแตกก็ต้องยอมนะครับเพราะว่า มันไม่มีทางหนีโอเค โอ้โหแล้ววงอย่างแรงเลย โหถ้าวิ่งมาคือแตกแน่นอนครับ ไม่ต้องสงสัยเลย อย่านะอย่าชน โอ้โห นัวจัดทุกคนผมจะไปเล่นไหนดีเนี่ยบ้านนี้อ่ะโอ้โหแล้วบ้านนี้มัน อันตรายเกินว่ะข้างหลังบักกี้ก็ตามอีก เจ็บไหมนะ ต้องไปต่อนะครับ โอ้โหแล้วรถข้างบนอีก หนีเสือป่าจระเข้จัดเลยตอนนี้ อย่าโอ้โหแล้วมันมาแม่นอะไรตอนนี้เดี๋ยวฮัลโหลเดี๋ยว อย่า ทุกคนผมเล่นไหนเดียวเนี่ยโอ้โหตรงนี้ก็มีศพ ต้องเล่นบ้านนี้แล้ววะมันบังคับเล่นละ โอ้โหรถก็มาอีก ปิดประตูก่อนทุกคนเดี๋ยวยุงเข้านะครับ ปิดก่อนปิดก่อน บังคับเล่น โอ้โหทุกคนผมต้องเล่นว่ะผมโลกหมดเลย โอเคทุกคนก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยผมที่ดูจบคลิปครับฝากไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยนะครับผมโลกอีกแล้วไม่ได้เล่นนานเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ say goodbye ทุกคนบ๊ายบายนะครับ